วันนี้อากาศดีนะคะ ประมาณ 20 นิดๆ องศาเซลเซียส ลุงอาร์ตก็ออกมาเก็บผ้าคลุมต้นส้มนะคะ หวังว่าคงไม่มีหนาวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หนาวปลายหนาวนะคะ พี่ปุ๊กกี้ก็ออกมาเดินเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวว่าจะอาบน้ำให้พี่ปุ๊กกี้นะคะ นู่นคุณเค้ก น้องเค้ก <laughs> เราก็ออกมารดน้ำต้นไม้กันนะคะ รดน้ำกุหลาบนะคะ รดน้ำดอกไม้ ดอกไม้ก็ยังงามอยู่นะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนแล้วเขาก็จะแห้งตายนะคะ เขาจะไม่งามนะคะ ตอนนี้ยังงามอยู่ สวยๆ เลย โอ้โห สีสันสดใสมาก ชอบสีนี้ค่ะ ชอบสีนี้ เนี่ยดูสิ น่ารักจริงๆ เลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็กำลังจะมีดอกนะคะ นี่ใบอ่อนๆ ขึ้น อันนี้เขาเรียกว่า ต้องดูป้ายทุกทีเลย Gold and Bronze Coreopsis อ่านไม่ออก <laughs> ชื่อยากจังเลยนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ กระถางนี้ก็สีนี้เหมือนกัน พี่ฝนชอบสีนี้นะคะ แล้วก็มีม่วงเหลือง ม่วงเหลืองก็น่ารักมากๆ เลย